ครับ สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมกำลังย่างเห็ดนะครับ เห็ดที่เราเห็นนี่คือเห็ดหล่มครับ ก็ เห็ดอันนี้ผมได้มาจาก แถวแถวทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ที่จอมทองครับ ก็นี่ครับ ช่วงนี้เป็นฤดูเห็ดนะครับ ก็เลยไปหาเห็ดมา ทำอาหารดูนะครับ อันนี้เป็นเห็ดหล่มครับ เราย่างนะครับ โรยเกลือนิดหน่อย มันจะมีแบบตูมนะครับ แบบตูมเราก็จะย่างแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบบาน เราก็จะหมกนะครับ ก็คือห่อใบตองนะครับ แล้วก็เอามาย่างอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำเมนูเห็ดอ่าเราเราเราย่างแบบนี้ก็คือเราจะเอาไปทำทำน้ำพริกนะครับ หรือจะกินแบบนี้เลยก็ได้ ครับ นี่เป็นเห็ดหล่มครับ ครับ สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะตำน้ำพริกเห็ดหล่มนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตำน้ำพริกแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปก่อนครับ ส่วนประกอบก็มีไม่กี่อย่างนะครับ ก็อันนี้เป็น หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ เอาไปย่างไฟมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกหนุ่มครับ ย่างไฟไว้ แล้วก็เห็ด อันนี้คือเห็ดหล่ม ก็ย่างไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็ดนี้ผมได้มาจากจอมทองครับ ก็นี่ครับวิธีการตำน้ำพริก อันนี้คือน้ำพริกเห็ดหล่มนะครับผม เราก็แกะหอมแกะกระเทียมเนี่ยครับ ทำไม่ยากนะครับน้ำพริกเห็ดหล่ม ครับ ครับเราก็ ปอกเปลือกพริกหนุ่มที่เราย่างนะครับผม แล้วก็หั่นสักนิดหน่อยครับ จะได้โขลกง่ายๆหน่อย ก็นี่คือ น้ำพริกเห็ดหล่มนะครับผม เห็ดหล่มย่างครับ ก็โขลก ผมทวนอีกที หอมขาวหรือว่ากระเทียมนะครับ ย่าง แล้วก็ หอมแดงย่างนะครับ ดูใกล้ๆ แล้วก็พริกหนุ่มครับ ย่าง โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ก็คือพอเป็น อ่า เป็นน้ำพริกอะครับผม ก็คือเป็นฝอยๆ ไม่ถึงก็เป็น เป็น นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ ใส่เห็ดหล่มย่าง ฉีกซะหน่อยครับ ตอนย่างนี่ พยายาม เขาเรียกว่าอะไร หงาย หงายเห็ดไว้นะครับผม แล้วก็อย่าเทน้ำทิ้ง คืออย่ากลับว่างั้นนะครับ ย่างฝั่งเดียว แล้วก็ให้ ให้มันมีน้ำเห็ดออกมาด้วย เราจะได้ คือน้ำพริกมันจะหอมน้ำเห็ดด้วย ครับ สวยนะครับอันนี้ คือข้างในเห็ดเนี่ย ข้างนอกมันจะ มันจะดูแห้งนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่นะครับ ครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับเป็น น้ำพริกเห็ดหล่มนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนี่ตักใส่ชามครับ ตักใส่ชาม ครับผมนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นน้ำพริกเห็ดหล่มนะครับผม ก็ น่าทานน่าทานทีเดียวครับ ลองชิมครับ เดี๋ยวผมจะชิมกับ มะเขือนะครับผม นี่ครับ ใช้มืออย่างนี้นะครับนี่มะเขือ อืมก็อร่อยดีนะครับมันหอมเห็ดเดี๋ยวผมขอใช้ เห็ดนะครับ อันนี้เป็นเห็ดย่างนะครับ จริงๆแล้วเห็ดย่างเปล่าๆนี่ก็อร่อยแล้วนะแต่ผมจะกินกับ น้ำพริกเห็ดหล่มครับ หอมอร่อยครับ นี่ครับน้ำพริก เห็ดหล่มครับผม